สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายกบไปซื้อกับข้าวมาแล้วเพื่อนๆ แต่ยายกบอยากได้น้ำพริกไม่มีน้ำพริก ก็เลยซื้อพริกป่นมาเพื่อนๆ ซื้อพริกป่น แล้วก็อุปกรณ์ การทำพริกของเรา ยายกบได้ปลากระป๋องมาด้วย เดี๋ยวจะทำปลากระป๋องกิน มันไม่มีพริกเพื่อนๆ อยากกินพริก แล้วก็ได้ปลาทอดกับข้าวเหนียวมา เดี๋ยวเราจะทำปลากระป๋องก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ทำเครื่องปลากระป๋องกินข้าว ว่าอยากกินน้ำพริก ได้ผงชูรสน้ำปลา พริกป่น เดี๋ยวเราจะแกะ ผงชูรสก่อนเพื่อนๆ <laughs> เตรียมอุปกรณ์ เพราะเราไม่มีเครื่องครัวเพื่อนๆ วันนี้เรา กินแต่ผัดผัดทอดทอดเราเบื่อ เราก็จะ ทำพริกป่นก่อน แล้วก็เทปลากระป๋องใส่ กินแบบง่ายๆเลยวันนี้ ยายเขาก็เอามะเขือให้เราที่ร้านค้า เอามะเขือให้เราด้วย เราก็จะทำพริกป่นน้ำปลากัน อืม เราก็จะกินแบบง่ายๆ ใส่พริกป่น อืม ผงฟิวยางเราอยู่ไหน เดี๋ยวจะมัดไว้ก่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวมันปลิวเข้าตา เดี๋ยวต้องหาซื้อกระปุกเล็กๆมาใส่ เราก็จะ ใส่ผงชูรสนิดนึง เพื่อความอร่อย แล้วเราก็จะเปิดปลากระป๋องกันเพื่อนๆ ปลากระป๋อง เราไม่ได้กินแบบนี้นานแล้วเพื่อนๆ อืม ก็จะเท ปลากระป๋องให้ มันเข้ากัน เดี๋ยวนะ ใส่น้ำปลานิดนึงเพื่อนๆ อืม ได้แล้ว อาหารของเรามื้อนี้ เราจะเอา โอ้ หล่น เราจะคนให้มันเข้ากันเพื่อนๆ คนพริกป่น กับปลากระป๋อง แล้วก็จะคนให้มันเข้ากัน อืม เราก็จะกินข้าวกันเพื่อนๆ ช้อนนี้ไม่ได้ใช้ ได้ปลากับข้าวเหนียวมาเพื่อนๆ ได้ปลา ปลานิลทอด ปลานิลทอดของเรา เราจะกินกับข้าว กับข้าวเหนียว ก็ได้ข้าวเหนียวมาหนึ่งห่อ แล้วก็มี เป็นมะเขือเนาะเดี๋ยวเราจะ กินกับมะเขือนี่แหละเพื่อนๆอืม ก็จะหั่นมะเขือก่อน กินกับปลากระป๋อง นี่คือกับข้าวเช้านี้ของเรานะคะเพื่อนๆ กับข้าวเช้านี้ของยายกบ ลงไปที่โรงอาหารเขาก็ยังทำกับข้าวไม่เสร็จ ก็เลยได้ กับข้าวมาแค่นี้ เดี๋ยวตอนบ่ายเราค่อยไป หากินกันใหม่เพื่อนๆว่าจะกินอะไร ได้แล้ว เราก็จะเตรียมตัวมากินข้าวกันเลย มาเพื่อนๆกินข้าวกับยายกบ อร่อยกัน วันนี้เราซื้อข้าวเหนียวเราจะกินมือนะเพื่อนๆ วันนี้เราซื้อข้าวเหนียวมา นี่คือปลากระป๋องของเรา น้ำพริกปลากระป๋อง
พี่หมาย ฮัลโหล พี่หมายพี่หมายก็บอกว่าฝรั่งยังไม่มีน้ำกับน้ำแข็งเลยตอนนี้ไปส่งที่ไหนแกบอกยังไม่ได้เลย
อืม
อ่ะแกบอกว่าส่งผิด
หาได้กินอร่อยมาก
แกบอกว่าส่งผิดที่หรือเปล่าแกขอเบอร์พี่เดี๋ยว อ่าอ่าเดี๋ยวหนูเอาเบอร์ไปให้แกก็ได้เดี๋ยวให้แกคุยกับพี่หมายเอง
ปลากระป๋อง
อ่า
ตามด้วยผัก